สวัสดีค่ะ ผู้รักการปลูกทุกท่าน ป้าสุไปบ้านพี่สาวเจอเห็นเขาปลูก เอ่อเสน่ห์จันทร์โกเมนไว้โอ้โหกอใหญ่มากๆตะลึงเลยล่ะค่ะ ทั้งที่กระถางเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก แล้วแถมพอเปิดเข้าไปโอ้โหออกดอก เยอะเลยล่ะค่ะ ทุกกิ่งทุกก้านดูกระถางเขาสิคะเล็กๆขนาดเนี้ยแต่แตกกิ่งก้านสาขาได้เยอะมาก แล้วก็สวยสะพรั่งเลยค่ะเนี่ย แล้วก็ถามเลยถามข้อว่าเขาเอ่อเลี้ยงยังไงถึงได้งามขนาดนี้เขาก็บอกใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียว แล้วก็ให้อยู่ในร่มนะคะรดน้ำอยู่บ่อยๆ ไม่ได้แช่น้ำอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้น แล้วก็ให้อยู่ในร่มเท่านั้นเพราะเสน่ห์จันทร์ทุกต้นเขาชอบอยู่ในร่มมากกว่าจะออกแดด ดูดอกเขาสิคะเนี่ยสวยงามมากเลย ถ้าเป็นบอนสีแล้วโอ้โหผสมกันหน้ามืดเลยใช่ไหมคะปลูกกันไม่หวั่นไม่ไหว ดอกเขาสวยมากเลยค่ะเอ่อทางตำราก็จะบอกว่าบ้านไหนปลูกเสน่ห์จันทร์แล้วออกดอกจะมีโชคมีลาภมีเอ่ออะไรล่ะคะมีสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านป้าสุมองเข้าไปเนี่ยแค่ผ่านหน้าบ้านเนี่ยก็เห็นถึงความสง่าความมีมงคล เพราะว่าเป็นกอที่ใหญ่ๆ มองเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกโอ้โหบ้านนี้ดูดีนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ ๆ ที่งาม เสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบกลมๆออกเหมือนรูปหัวใจแล้วก็ก้านตอนเล็กๆเขาจะสีแดงแต่พอแก่แล้วก้านก็จะสีเขียวๆหูจะฉีกถึงสะดือแต่จะชิดกันนะคะ เขาคล้ายๆเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ แต่นี่คือเสน่ห์จันทร์โกเมน ซึ่งสมัยโบราณเขาก็จะเอาหัวเขามาฝนฝนเอาไปทำพระอย่างเงี้ยค่ะ พระผงอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อมีเสน่ห์มีเมตตา เพราะเชื่อว่าการปลูกว่านเสน่ห์จันทร์ทุกชนิด ไว้ในบ้านเนี่ยจะทำให้ค้าขายดี มีเสน่ห์ มีมงคล มีสิริมงคลอะไรเงี้ยค่ะ แต่ป้าสุก็ว่าแค่เรารักการปลูกเห็นต้นไม้เขียวๆในบ้านก็มีความสุขแล้วนะคะ ผู้คนผ่านมาเขาก็จะเห็นว่าโอ้บ้านนี้ ปลูกต้นไม้ได้สวยได้กอใหญ่ ซึ่งไม่ได้ใช้อะไรมากแค่ให้เขาอยู่ในร่มนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกเขาก็จะใหญ่โตขนาดนี้ มองดูดีเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนปลูกหามาปลูกกันนะคะ เพราะว่าเขาแตกกิ่งก้านได้เยอะได้ไวมากเลยค่ะ บ้านนี้เขาเฉือนออกมาเป็นชิ้นๆได้ปลูกได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ